ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nikki Story นะคะ วันนี้เรามาทำกับข้าวให้น้องกันนะคะ ข้าวหุงใหม่ๆเนาะ หุงไว้เต็มหม้อเลยค่ะ <laughs> อ่าอ้าวมาแล้วน้องเมโล
ผู้ช่วยผู้ช่วย
โอ้โห ผู้ช่วยตัวสำคัญเลยนะเนี่ย บังและบังกล้องแล้วพอเอ้ย พ่อบังกล้องแล้วบังกล้องแล้ว
ลองดู
อยากตัวช่วยนะ น้องไมโล วันนี้นะคะ มีกล้วยหอมด้วยนะ วันนี้ทำกล้วยหอมให้น้องด้วยนะคลุกก่อนนะคะ บีบีบีก่อนนะ ขูดขูดลงไปเลยนะคะ เนี่ย เหมือนกับให้เด็กอะนะคะ เนี่ย ออกรสหวานจากกล้วยนะคะ น้องกินได้นะคะ น้องชอบกล้วยนะคะ เนี่ย เอา <laughs> ล่วงเลย กล้วยหอมได้มาจากไป อ่า เมื่อวานนะคะ ซื้อมาเนาะ
ไปไหนเมื่อวานไปไหนเมื่อวานเราไปไหน
ไปที่ อ่า วิทยาลัยแห่งหนึ่งไง ที่เราไปถ่ายรูปไง
อ๋อ อ๋อ
อ่า เราได้กล้วยมา
ก็ได้มาซะเยอะเลยเนาะ
ใช่
หอมมาก
<laughs> หอมค่ะ ซื้อมาก็มาทำบุญด้วยนะคะ มาตักบาตรด้วย แล้วก็มาแบ่งน้องด้วยนะคะซื้อมา
อร่อยไม่อร่อยกลัวคนอื่นแย่งกันกินไหมเนี่ยจะติดคอ
<laughs> ทางโน้นน่ะกล้วยถูกนะคะ บ้านเราหวีหนึ่งเจ็ดสิบ ทางโน้นสี่สิบบาทนะคะ โอ้โหก็เลยเอา
มันถูกเป็นเท่าตัวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกเยอะมากเลย พอดีไปดูไปถูกสวนกล้วยเนาะ เจ้าของเข้ามาเอง กล้วยหอมทองอย่างดีนะคะ ลูกเดียวก็พอค่ะ เพื่อให้น้องเขาได้มีรสชาตินะ หอม หวานนะคะ อันนี้ใส่ไปเยอะ ไม่ใส่ถุงเหรอมืออะ
หืม
มือไม่ใส่ถุงเหรอ ฮะ
เอาที่แม่สะดวกเลย
เอาที่สะดวกเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมผมห่อถุง ก็พรุ่งนี้ว่าจะไปดูไอ้ถุงมือใสๆ
ห่อถุง เหรอ
ใช่
อันนี้ก็คือ
เอฟซีเขาทวงมาหลายคลิปแล้ว
เอ่อ อาหารน้องนะคะ อันนี้เนาะสับแล้วนะคะ เรียบร้อย ยังมีตัวนี้ด้วยนะคะ ไส้กรอกเนาะ ไส้กรอกก็บี้ให้หมดนะ
เดี๋ยวแม่แม่ลองถือไปแล้วแม่ลองทำเหมือนผมทำ
ทำยังไงอ่ะ
อย่าเพิ่งวางเนี่ยถือไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ทำมืออย่างเงี้ย
อืม
อย่างเงี้ยคือให้นั่ง ลองทำดู
อ๋อ เขาก็นั่งใช่ไหม
ถ้าถ้าแม่ทำจะนั่งนะ
ตัวนี้เนี่ยเป็นไอ้ที่แม่ครูซื้อมานะคะ อันนี้ซื้อมากินแต่ว่ามันเป็นไส้กรอกเนาะ ไส้กรอกที่เขาทำเองที่อบโอ่งนะคะ วันนั้นยังถ่ายให้ เอฟ ซี ดูเลยนะคะ อบโอ่งอ่ะ มันเป็นอร่อยนะคะ หมูทำเองเนาะ ไม่ใช่แม่ครูทำนะ น้องเขาทำค่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าซื้อมาจากตลาดนะคะ ตัวนี้มาทำที่บ้านใกล้เคียงนะคะ ถ้าเขาทำเมื่อไหร่เขาจะเรียกหาเนาะ หอมค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตทำมือเลย วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงนะ ไม่ได้ใส่ถุงใส่อะไรเลย ใส่อย่างนี้เลย วันนี้เอาสดๆเลยนะคะ บี้เลย ก็พี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าแม่ครูอย่าให้น้องลายกินเยอะนะ เพราะน้องลายเสียหุ่นแล้วนะ <laughs> แต่ทำไงเนาะ อ่า เวลาเห็นน้องกินอิ่มแล้วก็มีความสุขนะคะ อืม สุขกายสุขใจเลย เนาะ สุขใจโผล่มาสุขกายด้วยนะ อารมณ์ดี นี่แหละนะคะ เห็นกล้วยหอมก็อยากให้น้องได้กินนะคะ เนาะ อ่า ข้าวโพดก็กินไปแล้วนะคะ อืม นี่นะ ก็อร่อยแล้วค่ะ เนี่ย เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้นะคะ เนี่ย อ่า มาพี่นิกกี้นะ พี่นิกกี้เห็นไหมคะ นี่คุณดูเห็นได้หน่อย เห็นไหม เห็นอยู่เหรอ อืม เนี่ย นะคะ เอาใส่กล้วยหอมก่อนนะคะ เนี่ย ให้บี้บี้บี้ข้าวลงไป ออกรสหวานจากผลไม้นะคะ หัดให้น้องกินผลไม้ไป แต่กล้วยน้องกินเป็นแล้วนะคะ อืม ใส่มาแล้วหลายครั้งแล้วนะคะ น้องกินได้ค่ะ อืม อ่า ขอขนมให้น้องด้วยเด้อ ขนมอยู่นั่นน่ะมีสี่ชิ้นน่ะ คนละสองในห่อข้างหลังพี่ฟิล์ม ขนม ขนมให้น้องด้วย
เนาะเนาะจัดการ
เออ โอเค ของพี่น้อง น้องลายไม่ต้องให้เยอะไปนะ น้องลาย เอามาให้พี่นิกกี้ เพราะพี่นิกกี้รูปหล่อตัวโตละ น้องลายตัวเล็กกว่าเนาะ อืม น่าจะให้พี่นิกกี้มากกว่า ใช่ความเป็นจริง เพราะพี่นิกกี้ตัวโตนะคะ กินเยอะกว่า แต่ไหนได้นะ น้องลายกินเยอะค่ะ <laughs> อืม ได้แล้วนะคะ บี้เข้าผมใส่ข้างหน้าเลย อันนี้ขนมน้องนะคะ สมบูรณ์เลย น้องชอบค่ะ เนี่ย นี่ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ กินร้อนๆ ไม่ต้องใช้ช้อนกลางนะคะ ทั้งกล้วยทั้งขนมค่ะวันนี้นะคะ โปรตีนครบนะคะ คุณภาพทางอาหารไปดูน้องกันเลยค่ะ นั่งรอนะครับนั่งรอพี่ลายก็นั่งลงนะโอ้โหดีมากนะคะลูกน่ารักจังเลยฉลาดมากเนาะวันนี้แม่มีอาหารพิเศษให้น้องนะครับครับครับอ่ะนั่งแล้วนั่งลงนั่งลงแล้วนั่งลงแล้วแม่ให้แล้วลูกแม่ให้แล้วอ่ะ เอออ่ะกินกินกินลูกกินอืม อร่อยเลยอ่ะ เอาละเอาลูกอ่ะ อ่ะนั่นกินเลยลูกกินเลยไหนแต่น้ำน้อง ระวังโดนเครื่องนะลูก
ตกเลย
อ่ะ อ่ะลายเอาลูกอ่ะกินลูกกิน กินลูกกินกินเลยลูกกินคนดีของแม่กินเลยอืม กินอร่อยอร่อยวันนี้ได้กินกล้วยหอมด้วยขนมด้วยกล้วยด้วยโอ้เก่งๆนะนะคะ เขากินได้นะคะเนี่ย หมุนตัวอีกเนี่ยน่ะ บุคลิกการกินจะเป็นแบบนี้ <laughs> ด้านเดียวไม่พอต้องหมุนตัวก่อนลายลอยไหมลูกหืม ลอยไหมคะ ค่ะ เออลอยเลยเนินนะดูดูดูอืม อ่าก็ช่วงนี้ก็มี อ่าดูได้เลยนะคะว่าน้องอ่ะอ่าแข็งแรงนะคะน้องแข็งแรงนะสุขภาพดีค่ะ กินได้เนาะพักผ่อนกินได้นะคะก็นอนในบ้านนี่แหละนะคะกลางคืนก็กลัวยุงกัดน้องน้องก็ให้อยู่ข้างในนะคะ ค่ะ น้องก็กินกินอิ่มแล้วก็เล่นหยอกล้อกันก็เป็นปกติของน้องนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเนาะกำลังใจนะคะให้น้องทั้งสองนะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ